5 ท่ากายบริหารสำหรับคู่รักวัยเก๋า ออกกำลังกายเบาๆทำคู่กันได้ ท่าที่ 1 เดินอยู่กับที่
อย่างแรกเลยคือเราจะยกขาซ้ายก่อนนะครับทำตามช้าๆนะครับ เอามือไว้ตั้งข้างหน้าเลยครับ ยกขาซ้ายสลับขาขวาขึ้นแบบนี้ ยกขาซ้ายสลับขาขวาอันนี้นะครับจะช่วยเรื่องของกำลังกล้ามเนื้อขา แล้วก็ช่วยในการหมุนเวียนเลือดได้ดีขึ้น และที่สำคัญเลยคือการฝึกการทรงตัวครับ จะทำให้เราทรงตัวได้ดีขึ้น ย่ำไว้แบบนี้เลยนะครับ 1-2 นาที
ท่าที่ 2 ยืดเหยียดแขน
วิธีการให้ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยืดตัวไปทางด้านข้างนะคะ ไปทางซ้ายอย่างนี้ค่ะ แล้วกลับมาตรงสลับไปขวาค่ะ โอเค กลับมาตรงท่านี้นะคะทำครั้งละประมาณ 10 ครั้งถึง 15 ครั้งค่ะ ซ้ายขวาสลับกันได้ค่ะ
ท่าที่ 3 ท่างอศอก
อย่างแรกเลยถ้าเรามีดัมเบลนะครับหยิบขึ้นมาเลยนะครับ น้ำหนักใดก็ได้เนาะเอาเท่าที่เราไหวนะครับผม เอาแขนลงมาแบบนี้เลยจับดัมเบลถือดัมเบลไว้เนาะแล้วงอศอกขึ้นมาสองข้างพร้อมกันครับทำแบบนี้เนาะสักประมาณ 8-10 ทีเอาเท่าที่ไหวนะครับผมถ้า ใครไม่มีดัมเบลใช่ไหมครับ ขวดน้ำช่วยเราได้เนาะใส่น้ำให้เต็มเลยแล้วก็ค่อยๆยืดไปให้สุดงอขึ้นมา ยืดไปให้สุดงอขึ้นมาประมาณนี้ครับผม
ท่าที่ 4 ยกขา 3 ทิศ
อุปกรณ์มือจับที่ขอบเก้าอี้ไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะยกขาไปด้านหน้าอย่างนี้นะคะ เหยียดขาตรง แล้วค่อยๆวางขาลงช้าๆค่ะ 1 ทิศนะคะ ต่อไป ยกกางออกทางด้านข้างนะคะ ค่อยๆวางลง ทิศที่ 2 ทิศสุดท้ายไปด้านหลัง ยกเหยียดขาตรงไปทางด้านหลัง อย่างนี้นะคะ 3 ทิศท่านี้นะคะทำ 10-15 ครั้งค่ะ แล้วก็ประโยชน์ของท่านี้คือจะได้ออกแรงเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังนะคะ
ท่าที่ 5 ยืนเขย่งฝ่าเท้า
เราจะใช้เก้าอี้เนาะในการเอามือนะครับจับไว้เลยนะครับ จับไว้ให้มั่นเลยแล้วก็เขย่ง ตัวขึ้นมานะครับยืดเหยียดเท้าขึ้นมาเลยยืดไว้สักประมาณ10 ครั้งถึง15 ครั้งนะครับท่านี้จะได้เรื่องของกล้ามเนื้อบริเวณขาด้านหลังเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเรามีคู่รักที่เราอยู่ข้างหน้านะครับผมมองหน้ากันและทำไปด้วยกันจะทำให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับในการออกกำลังกาย อย่าลืมออกกำลังกายเป็นประจำ
เพื่อร่างกายที่แข็งแรงกันนะคะ
กันนะครับ